วิธีการใส่น็อตนะครับยึด สตู สตูเตียงสระกับตัวเตียงนะครับ อ่า ก็คืออ่าช่างลอง จับเตียงเข้าหา นะครับ อ่า เตียงจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ติดกันเราก็จะยึดน็อตนะครับ ก็ไม่ยากครับก็จะมีรูให้ นะครับ สี่รู ก่อนใส่แล้วก็ เช็คก่อนนะครับว่าสองข้างตรงกันไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างใส่ใส่ให้ดูครับน็อตอยู่ตรงไหนครับน็อตจะแถมไปอยู่ในถุง
แถมในถุง
น็อตที่แถมไปให้นะครับมันจะเป็น สกรูนะครับอ่า อย่างนี้นะครับ อ่าเป็นสกรูหรือเรียกตะปูเกลียวก็ได้ครับ เป็นตะปูเกลียวเอาไว้ยิงไม้ขั้นตอนการใส่ก็จะใส่กับนี่นะครับใส่กับแหวนอ่ะ ให้ช่างเขาใส่ให้ดูยังไงครับ
แล้วก็ยิง
ใส่แล้วก็ใช้ไขควงเจาะเข้าไป
ใช่เจาะแล้วก็หมุนเข้าไปเลย
แต่ว่าก่อนก่อนใส่ให้เช็คเดี๋ยวจะช่างไปนึงแป๊บนึงช่าง ให้เช็คว่ามันอยู่กึ่งกลางไหมอ่าเช็คอ้าวช่างลองเช็คดู สองอันนี้อยู่กึ่งกลางไหมอ่า ช่างเขาเช็คก่อน อ่า
โอเคครับ
โอเคอยู่กึ่งกลางแล้วก็ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ ขันเข้าไป ใช้ไขควงขันก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีสว่านก็ใช้สว่านขันอันนี้สาธิตไขควงก่อนให้ช่างเขาขันเข้าไป โอเค โอเคเอาพอแน่นพอก็ใส่ครบสี่ตัวเลยนะครับช่างใส่อีกตัวหนึ่งให้ลูกค้าดูหน่อย เอาเป็นรูนู้นก็ได้อะ รูนู้นใส่ได้ไหม ใส่รูล่าง ก็ ที่ส่งไปให้จะแยกไปนะครับเพราะว่า ถ้าไปทั้งตัว นะครับ มันจะขนส่งลำบากนะครับอาจจะทำให้ อ่างเซรามิกแตกได้นะครับก็เลยอาจจะต้อง แยกส่งไปนะครับเป็นตัว สตูอ่างกับตัวเตียงแยกต่างหากแล้วก็ให้ลูกค้าไปขันน็อตยึดเอาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ อ่ายึด ก็ใส่ครบทั้งสี่ตัวเอาช่างใส่อีกตัวหนึ่งเลย
ได้
ช่าง อ่า ก็ใส่ให้ครบทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ก็จะยึดแน่น ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะ ยึดต่อกันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าแต่เป็นแหวนนะครับตอนนี้ไม่ใช่ มีแหวนกับ ตะปูเกี่ยวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันแถมไว้ให้อยู่ในถุงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่จะเป็นการสาธิตวิธีปิดช่อง service นะครับ จะมีแผ่น service แบบนี้มาให้ ไว้ให้เราปิดเวลาเราทำการต่อช่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่ช่อง service นะครับอ่ะช่างดูเตรียมน็อตหน่อย อ่าไหนแยกส่วนออกมาก่อนแยกส่วนออกมาเอาวางไว้ตรงนี้ อ่า มีตัวไหนบ้าง โอเคมันก็จะมี ตะปูเกลียวนะครับ แบบนี้หรือสกรูดำนะครับแล้วก็มีแหวนอีแปะตัวเล็กแล้วก็มีเป็นยางโอลิงนะครับ แล้วก็จะมีหัวหมุด หัวหมุดก็จะมาสวมแบบนี้อ่าช่างประกอบช้าๆดู ใส่แหวนอีแปะเข้าไปก่อนนะครับ ใส่แหวนอีแปะเข้าไปแบบนี้ อ่าแล้วก็ ใส่ตัวนี้ อ่าใช่ใช่อ่า ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ให้หัวมัน ให้หัวมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าถ้าถ้าใส่ผิดเป็นยังไง ลองคว่ำหัวดู อ่าอย่างนี้คือใส่ผิด นะครับใส่ผิดคือมันจะมี นี่นะครับมันจะมีหมวก อย่างนี้คือใส่ผิดอ่ะใส่ถูก จับจับที่อ่าโอเค อ่าใส่ถูกคือแบบนี้ เพราะว่า ไอ้หมุดตรงนี้มันจะอ่าลองสาธิตดูอ่าใส่ อ่าโอเคมันจะปิดหมุดอย่างนี้นะครับ โอเคถอดออกแล้วก็สาธิตการใส่ อ่า ก็เวลาเรายิงน็อตให้สกรูนะครับมันยิงโดนไม้ไม้แผ่น service แล้วก็โดนไม้ ตัวนี้นะครับให้ช่างเขาเล็ง เล็งให้ได้กึ่งกลาง จะใช้เป็นสว่านแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นไขควงถ้าที่บ้านไม่มีสว่านก็ใช้ไขควงอ่ะช่างลองใช้ไขควงให้ลูกค้าดู แต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยใช้แรงเยอะหน่อยครับขันไปตรงๆเลยขันไปเลย ออกแรงเยอะหน่อยถ้าใช้ไขควงแต่ในกรณีที่เราไม่มีสว่าน ก็สามารถใช้ได้ โอเคแล้วก็จัดให้กึ่งกลาง จัดกึ่งกลางแล้วก็ใส่หมุดเข้าไป โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับทำเหมือนกัน อันนี้ช่างเขาใส่ไปแล้วอลองใช้สว่านให้ดู ยิงให้มันเจอไม้นะครับ อ่าใส่หมุด โอเคเสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับ